สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ได้แล้วนะคะ เราก็ พามาหาคำตอบจนเจอจนได้นะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกนะคะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราต้องแอบไปส่องนะคะ ไปส่องจากจังหวัดอื่นเขานะคะ เพราะว่าเราเนี่ยไปจังหวัดสุพรรณบุรีมาสักประมาณเดือนที่แล้วเนาะ เดือนที่แล้วแล้วก็ไปที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุของสุพรรณบุรีเข้ามา แล้วก็ไปเห็นเจดีย์ปรางนะคะ เจดีย์ปรางที่ อยู่ที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุนั่นแหละนะคะ ที่นั่นก็จะมีพระดังด้วยนะคะ มีพระดังเป็นพระเขาเรียกอะไรนะ ผงสุพรรณ มีพระผงสุพรรณนะคะ กี้ก็ได้เข้าไปกราบมาแล้วด้วยนะ แล้วก็มีอนุสาวรีย์ของคุณหลวงพระง่วนะคะ แล้วก็มีประวัติบอกนะคะว่า พระองค์เนี่ยเป็นเจ้าเมืองสุพรรณคนแรกที่ได้กลับมาเป็น ที่ได้มาเป็นพระมหากษัตริย์องค์ที่3ของกรุงศรีอยุธยาของเรานะคะ ก็มีชื่อของพระองค์อยู่ในทำเนียบพระมหากษัตริย์ของอาณาจักรกรุงศรีอยุธยานะคะ เป็นลำดับที่3นะคะ แล้วก็มีส่วนในการช่วยบูรณะ เขาเรียกไม่ใช่บูรณะอะไรนะ มีพระองค์ก็คือ มีพระราชกรณียกิจในการสร้างอยุธยาให้รุ่งเรืองเหมือนกันนะคะ อย่าง วัดมหาธาตุที่อยุธยาเนี่ยก็ พระองค์ก็มีส่วนในการสร้างเยอะมากทีเดียวนะคะ ในข้อมูลระบุว่าสร้างในยุคของพระองค์นะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่ได้เสร็จในยุคของพระองค์แล้วนะ ก็ยาวนานมาจนถึงในยุคของพระราเมศวรที่ท่านกลับมาครองราชย์อีกรอบนึงนั่นแหละนะคะ แล้วก็ผู้ที่เจอ พระบรมสารีริกธาตุก็คือพระราเมศวรนั่นแหละนะคะ ในพระราชพงศาวดารมีระบุไว้เลยว่าพระราเมศวรเนี่ยท่านทรงเห็นแสงลงมาจากท้องฟ้าใช่ไหม พระองค์ก็เลยให้ ทหารไปปักธงเอาไว้นะคะ พระองค์นั่งพระราชยานออกไปดูเลยนะ ไปทอดพระเนตรด้วยตัวเองเลยนะคะ แล้วตอนหลังก็เลยมีการสร้างเจดีย์ พระปรางคลุมในส่วนของพระบรมสารีริกธาตุที่วัดมหาธาตุเอาไว้นะคะ ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องที่เรากำลังศึกษากันอยู่นะคะ ก็คือในเรื่องของเครื่องประดับยอดปรางนะคะ หลายคนคงเคยเห็นนะคะว่าวัดบางวัดเนี่ยถ้ามีรูปแบบของเจดีย์ทรงปรางเนี่ย นะคะ มันจะไม่ได้มีแค่เป็นชั้นๆชั้นๆนะคะ ของฝักข้าวโพดหรือว่ากลีบขนุนเท่านั้น มันไม่ได้มีแค่นั้น แต่มันจะมียืดขึ้นไปอีก ยาวขึ้นไปอีก สูงๆขึ้นไป เป็นแง่งๆแง่งๆนะคะ บางคนเขาเรียกเป็นแง่งๆนะคะ บางคนเขาเรียกเป็นกิ่งๆ เรียกได้ทั้งนั้นแหละค่ะ ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย มันมีชื่อเรียก เขาเรียกว่านพศูล นพศูลนะคะ ทุกคน นพศูลนะคะ นพศูล ความหมายของนพศูลเนี่ยก็คือเป็นเครื่องประดับของยอดปราง นะคะทำเป็นรูปหอก แล้วก็จะมีกริ่ง มีกริ่งต้องมีควบกล้ำไม่มีควบกล้ำนะคะมีกิ่งเป็นรูป เขาเรียกเป็นรูปดาบนะคะแตกสาขาออกไปเป็น4ทิศนะคะก็คือแง่งขิง ฝักเพกา รำพุขันหรือว่าสลัดไดนั่นเองนะคะรวมเรียกกันว่านพศูลนะคะเป็นเครื่องประดับยอดปางที่ เขาจะเรียกว่าทำเป็นรูปหอกก็น่าจะได้นะหอกดาบอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็อย่างที่บอกไปค่ะว่ามันจะเป็นลักษณะเหมือนมันเป็นแยกแยกแยกเหมือนเป็นแง่งแง่งสาเหตุที่เขาเรียกว่าแง่งขิงเนี่ยมันก็อาจจะเหมือนแง่งขิงจริงๆนะคะแง่งขิงฝักเพการำพุขันหรือว่า สลัดได ที่เห็นอยู่ในภาพเนี่ยนะคะอันนี้เป็น นพศูลของที่เจดีย์ปรางที่วัดพระราม กี้เคยไปเดินวัดพระราม ใช่ไหมคะแล้ว จริงๆก็ไปเดินเกือบจะทุกวัดแหละแล้วกี้ก็เคยคุยกับทุกคนเอาไว้ว่า ทำไมในพระนครศรีอยุธยาของเราเนี่ยนะคะ เจดีย์ปรางของเราเนี่ยนะคะ ที่มีนพศูลอยู่นะก็เห็นจะเหลืออยู่ที่แค่วัดพุทธไทยสวรรค์นะคะที่มี แต่ว่านพศูลของที่วัดพุทธไทยเนี่ยก็ไม่ได้ใหญ่เนาะแต่ถ้าเทียบกันกับที่เราเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยเป็นนพศูลของที่ยอดพระปรางที่วัดพระรามเนี่ยจะค่อนข้างใหญ่ จะ ของจริงอันนี้เป็นของจริงนะ อันเนี้ย รูปแบบ ลักษณะแบบมันจะใหญ่พอๆกันกับที่เขาตั้งไว้ที่หน้าวัดพระศรีรัตนมหาธาตุที่สุพรรณ แต่ว่าที่สุพรรณนะที่ตั้งอยู่หน้าวัดอันนั้นก็ไม่น่าจะใช่ของจริงหรอกของจริงมันน่าจะอยู่ บนยอดของพระปรางของเขา พระปรางที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุเนี่ย ก็เป็นรูปแบบทรงปรางเหมือนที่อยุธยาเรานี่แหละเพราะว่ากษัตริย์ที่ทรงไปสร้างก็เป็นกษัตริย์จากอยุธยาในช่วงอยุธยาตอนต้นไปสร้างเอาไว้เขาบอกว่าน่าจะสร้างในยุคของขุนหลวงพระง่วหรือว่าในยุคของเจ้าสามพระยาอะไรก็ว่ากันไปนะคะก็อันนี้ค่ะทุกคนอันนี้เป็นที่มาที่ไปของนพศูลนะคะกี้ก็หาข้อมูลมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะว่าเอ๊ะมันคืออะไรนะคะจริงๆแล้วมันมีข้อมูลอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะคะเขาบอกว่านพศูลอันเนี้ย เนื่องจากว่ามันเป็นลักษณะของคล้ายๆเหมือนเป็นหอกหรือเป็นดาบหรืออาจจะเป็นลักษณะของพระขรรค์ก็ได้นะคะทุกคนเห็นไหมว่าข้างบนน่ะคือไอ้ด้านล่างมันจะเป็นแง่งแง่งแง่งถูกไหมก็คือแง่งขิงฝักเพกาลำพุกขันสลัดไดอะไรใช่ไหมแต่ไอ้ที่มันสูงๆอันยอดๆข้างบนน่ะมันจะมีลักษณะคล้ายๆเหมือนเป็นกริช เขาบอกว่ามันเป็นเครื่องเป็นอาวุธของพระอินทร์พระอิศวรอะไรประมาณนี้เพราะว่ารูปแบบการก่อสร้างที่เป็นนพศูลอย่างเงี้ยนะคะมันไม่ได้เป็นศิลปะของอยุธยา มันเป็นศิลปะของทางขอมทางเขมรเขาจะสังเกตว่าเจดีย์ถ้าเป็นทรงปรางเนี่ยนะคะจะต้องมีนพศูล เกือบจะทุกที่แหละนะคะไม่จำเป็นเฉพาะวัดในอยุธยานะมันจะมีวัดอยู่ที่หนึ่งนะที่ไหนนะที่ วัดที่พิษณุโลกค่ะทุกคน วัดอะไรนะที่มีพระนางพญาอยู่อ่ะ อันนั้นอ่ะก็มีเจดีย์ทรงปรางนี่ก็มีนพศูลเหมือนกันนะคะประมาณนั้นหรือแม้กระทั่งวัดในกรุงเทพที่มีเจดีย์ทรงปรางก็มีนพศูลนะคะแต่ก็โอเคเข้าใจตรงกันนะคะเป็นอันเข้าใจได้แล้วว่าอันนี้มันคือนพศูล นะแล้วก็ confirm ว่าในพระนครศรีอยุธยาของเราเนี่ย เจดีย์ที่วัดไหนก็ตามที่มีรูปแบบของทรงปรางก็จะมีนพศูลนะคะ เดี๋ยวจะพยายามไปดูนะคะว่ามีวัดไหนในอยุธยาบ้างที่ เป็นวัดที่แบบยังคงร่องรอยหลงเหลือ ความสมบูรณ์ของนพศูลให้เราได้เห็นบ้างถ้าเจอเมื่อไหร่เดี๋ยวจะเก็บภาพฝากทุกคนแต่สำหรับวันนี้นะคะในส่วนของนพศูลที่ จัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเจ้าไม่ใช่เจ้าจันเกษม เนี่ยค่ะเรารู้แล้วว่าอันนี้คือนพศูลที่เขาเอามาจาก ยอดพระปรางค์ที่วัดพระรามนะคะโอเคค่ะทุกคนไปค่ะขอบคุณมากสำหรับการติดตามนะคะก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะมีอะไรที่เป็นความรู้ก็จะลงให้ทุกคนได้ดูกันเรื่อยๆนะคะถือว่าเป็นการเข้ามาเรียนรู้ในเรื่องของประวัติศาสตร์ศิลปะวัฒนธรรมต่างๆโบราณคดีของชาติไทยเรานะคะรู้อะไรก็รู้ไปพร้อมๆกันนะคะแบ่งๆความรู้กันนะคะแชร์กันขอบคุณมากสำหรับการติดตามค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ